การเสียภาษีเนี่ยจะต้องเสียสมมติว่าคุณครูแกงส้มเนี่ยมีรายได้ตลอดปี 66 คุณครูแกงส้มจะต้องเสียภาษีในฐานะที่คุณครูมีรายได้เนี่ยเสียภาษีอากรเนี่ยภายในวันที่เท่าไหร่ครับตอบเป็นครูแกงส้ม ใครพอได้ เดือนอะไรเร็ว1 2 3 4อ่ะเลือกมาเดือนหนึ่งเร็วเดือน1เดือน2เดือน3หรือเดือน4เฉลยเดือน3ต้องเสียภายในเดือน3นะภายในวันที่31มีนาคม หากไม่เสียภาษีภายในวันที่31มีนาคมครูถือมีความผิดนะแล้วก็ต้องมีการปรับเกิดขึ้น ต่อนะครับสุดท้ายข้อที่5ครับก็คือสำหรับการอุปถัมภ์สนับสนุนพุทธศาสนา นี่คือการจัดสรรปันเงินนะครับออกเป็นทั้งหมด5ส่วนด้วยกันถ้าเรามีเงินนะเราควรจะเสียเงินไปกับอะไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดคำตอบก็คือ5อย่างต่อจากนี้ไปมีเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวตัวเอง บำรุงมิตรสหาย มีภูมิคุ้มกันที่ดีเซฟเงินเอาไว้เป็นภูมิคุ้มกันที่ดีพลีเงินไปกับทั้งหมด5สิ่งที่คุณครูแกงส้มพูดมาแล้วก็ อุปถัมภ์พุทธศาสนา ทีนี้คุณครูแกงส้มอะครับเด็กๆอยากจะพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการจัดสรรปันเงินเหมือนกันอีกเรื่องหนึ่งที่เด็กควรจะต้องรู้เด็กๆออกเสียงหน่อยโภควิภาค1ออกเสียงครับ1 2 3โภควิภาค ซึ่งโภควิภาคเนี่ยคุณครูแกงส้มจะบอกว่าเขาเนี่ยอยากให้เด็กๆอะครับเขานี่คือใครพระพุทธเจ้าอยากให้เด็กๆเนี่ยแบ่งสรรปันเงินเนี่ยออกเป็นทั้งหมด4ก้อนเท่าๆกัน เด็กจดครับ หลักโภควิภาคเนี่ยเขาให้เด็กๆเนี่ยบริหารจัดการเงินนะแบ่งเงินออกเป็น4ส่วนเท่าๆกัน เด็กตอบคุณครูแกงส้มถ้าเด็กมีรายได้วันละพัน เด็กโอเคไหมถ้ามีรายได้วันละพัน โอเคไหมถือว่าโอเคในเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ